หยุดค่ะไม่ต้องกรี๊ดค่ะ ไม่ต้องกรี๊ดค่ะพี่เล็กมาแล้ว เออ อ๋อนมบางนะคะอ่าค่ะ อันนี้แม่ให้มาเมื่อเช้าค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อเน็กนะคะถ้ากล้องมองไม่เห็นก็ซูมหน้าใกล้ๆเดี๋ยวน้องจำไม่ได้ค่ะ ชัดไหมคะ ชัดนะคะหน้าตาหน้าตาอย่างนี้ค่ะอุ้ยฟันก็ได้ ก็ ขอบคุณสำหรับ ฮัลโหล ก็ขอบคุณสำหรับทุกเสียงตอบรับใน เฟซบุ๊ก นะคะแบบว่า ซาบซึ้งจนน้ำตาจะไหลเลยทีเดียวล่ะ ก็ ขอบคุณแอดมินแอดมินแนนนะคะแนนกลวีกล้องหันเลยค่ะ หันหน้าเลยค่ะหันหน้าหันหน้า ค่ะส่วนผู้จัดการส่วนตัวนะคะโป๊ยเซียนค่ะแสดง ส่วนนี้ก็เป็น เอฟ ซี ที่ไม่ค่อยมีใครรักนะคะมะปิมค่ะ หน้าตาก็งั้นๆนะคะมาดูเน็กดีกว่าค่ะเน็ก เอฟ ซี เอ่อแล้วก็วันนี้มีสารจะมาบอกน้องหมิวสองทับหนึ่งนะคะอยากจะบอกว่าท่าสีน้องน่ารักมากเลยอ่ะท่าเนี้ยนะคะน้อง น้องทำท่าได้เร้าใจพี่มากพี่อยากจะบอกว่ามันเดินมากค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วก็เอ่อ อยากจะบอกทุกคนทั้งสองว่าโอ้ยขอบคุณที่สนใจนะคะโอ้โหทุกสายตามองมาที่กูหมดเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณวราสิริดีหสินนะคะที่คิดท่าแฟนคลับขึ้นมาค่ะ ดูดูท่าดูท่าวราสิริโชว์ท่าเลยค่ะสะบัดติ่งอะค่ะ นี่นะคะไทยสีท่าแรกถือกำหนดโดยวราสิริดีหสิน เอออะไรต่อดีวะ
ค่ะ พี่แน็กค่ะพี่แน็ก
คะว่าไงคะ
พี่แน็กภูมิใจไหมคะที่มีแฟนคลับเยอะอย่างเงี้ยค่ะพี่แน็ก
ก็ดีใจมากๆค่ะก็ขอบคุณทุกๆเสียงเลยนะคะเพราะว่าทำตัวไม่ถูกเลยค่ะถูกส่วนนี้ก็ช่วยเอามันไปไกลๆหน่อยนะคะ แลดูรกๆยังไงก็ไม่รู้
พี่เน็กคะพี่เน็กภูมิใจไหมคะที่มีคนถือร่มหน้าตาดีอะค่ะ
อ๋อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไปเถอะนะเออ แล้วก็เออเดี๋ยวคุณผู้จัดการโปรเซียเนี่ยนะคะเขาจะจัดตั้งแฟนเพจ Next เอฟ ซี ขึ้นมานะคะก็ช่วยไปกดไลค์กันด้วยนะคะ อย่างนี้แบบว่ามันเลิศมากเออพ่อไง อ่ะแล้วก็ทิ้งท้ายค่ะอยากจะบอกว่าท่าซีของเรานั้นมีมากหลายสิบกว่าท่าสอนวันเดียวก็คงไม่หมดนะคะ ก็อยากจะ present เออท่าเดิมพันเอ้ยท่าท่า นั่นแหละเออนะท่าแบบเริ่มต้นนะคะก็ ก็ตั้งใจดูนะคะจะทำแบบ slow motion ก่อน ทุกคนให้ยืนสี่สิบห้าองศานะคะ อย่างนี้มือดูมือนะคะมือต้องอย่างนี้อย่างนี้นะมือต้องเป๊ะนะคะ แล้วก็ทำมือขึ้นมา อย่างนี้นะคะแล้วก็เอาไปไว้ที่กกหูค่ะกกหูต้องเป๊ะนะคะกกหูนะคะกกหู แล้วก็เอานิ้วเนี้ยค่ะสองข้างเนี่ยพับลงแล้วก็อย่างนี้ค่ะ เกลียบเลยค่ะ แล้วก็ปิ้นแล้วก็ไหลซ้ายแล้วก็ปิ้นแล้วก็ ชูออกไปค่ะบอกว่ารักมาก ดูแบบเร็วๆนะคะ เร็วๆเร็วๆต้องมีเสียงด้วยว่าอื้อ ไม่งั้น อ่าเด็กหญิงแม่บอกว่าขออีกรอบนะคะ ก็จะอีกรอบค่ะแบบ combo ค่ะดูนะคะ combo อื้ออย่างนี้ ใครใครทำได้มั้งคะขอเชิญโชว์ตัวหน่อยนะคะมีใครกล้าทำไหมคะ ไม่แลดูไม่มีใครอยากทำเลยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว วันนี้หกโมงเย็นหลังวัดช้างเราจะต้องเคลียร์กัน แล้วก็เดี๋ยว
พี่คะพี่คะ
อะไรนะคะ
พี่บ้านอยู่เพชรบุรีเหรอคะโนโนค่ะพี่ขา
อยู่เพชรบุรีแท้ๆเลยนะคะ ก็ถ้าอะไรอีกทีแล้วคะ ฮะ อะไรอีกทีแล้วคะอ๋อ อ่ะ ข้างหลังบอกว่าขออีกทีงั้นก็ดู
บอกว่าขออีกที
ดูดูช้าๆชัดๆนะคะ มาสวยใช่ไหมล่ะอ๋อขอบคุณนะ ก็ ชักชักจะนานและชักจะนานก็จบเพียงเท่านี้ทุกสามวันเราจะถ่ายคลิปนะคะ จุ๊บปุ๊บแบบว่ามันเลิศมาก